พอเว้าจบ พ่อตู้วาตานุกิ โยชิคาสึเนี่ยเลาก็ย่างสะบัดตูดหนีจากเด็กน้อยไป โดยที่บ่ได้เอาลูกเบสบอลมาให้ พอเด็กน้อยบ่มีเบสบอลเล่นก็พากันเปลี่ยนแผนเป็นไปเล่นอยู่สำนักงานโมริแทน พอพากันย่างไปฮอดใต้ตึกก็ได้พ้อเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่มาหาลุงโมริ โคนันก็เลยอาสาพาไปหาลุงโมริอยู่สำนักงาน ผู้ชายคนนี้เลาชื่อว่าโอดะมาซาโอะ สาเหตุที่มาหาลุงโมริในมื้อนี้ก็เป็นญ้อนว่าเลาเนี่ยอยากให้โมริช่วยนำหาน้องสาวที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนก่อน เพราะว่าน้องสาวเลาเนี่ยอาจสิถูกพ่อตู้วาตานุกิฆ่าแล้วก็ฝังศพไว้อยู่สวนหลังบ้านก็ได้ น้องสาวของโคดะที่หายตัวไปเนี่ยชื่อว่าโคดะซานาโอะ เฮ็ดงานอยู่บริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งเกี่ยวกับด้านการตลาด บัดทีนี้เดือนที่แล้วในช่วงประมาณวันที่แปด ซานาโอะเนี่ยก็ได้นัดพ้อกันกับพ่อตู้วาตานุกิก่อนที่เลาสิหายตัวไป เรื่องที่ว่าเลาเนี่ยจะไปขอเจรจาส่วนต่างของหุ้นที่พ่อตู้วาตานุกิได้ซื้อไปแล้วมันเกิดผลขาดทุน แต่ว่าพ่อตู้วาตานุกิได้มาไล่บี้ให้ซานาโอะเนี่ยเป็นคนจ่ายส่วนที่ขาดทุนให้กับเจ้าของ โคนันก็เลยได้ถามโคดะว่าเป็นหยังคือมั่นใจคักแท้ว่าน้องสาวของเจ้าของเนี่ยถูกฆ่าแล้วก็ถูกฝังไว้ในสวนหลังบ้านของพ่อตู้วาตานุกิ โคดะก็เลยได้อธิบายว่าพ่อตู้วาตานุกิเนี่ยเลาบ่มีใบขับขี่เลยบ่น่าสิขับรถพาศพของน้องสาวเลาเนี่ยออกไปได้ อ่า แล้วก็ในช่วงของวันที่เก้าก็มีคนที่เมาคนหนึ่งบังเอิญมาได้ยินเสียงขุดดินในสวนของบ้านพ่อตู้วาตานุกิ แต่ว่าในมื้อนั้นมันเป็นการมันมีการซ่อมหนทางพร้อม ก็อาจจะเป็นเสียงของเครื่องจักรนั้นได้คือกัน บัดทีนี้ตำรวจก็เลยได้ปัดตกคำให้การนี้ไป ให้เหตุผลว่าพยานคนเนี้ยเมาขับ แต่ว่าโคดะมั่นใจบักอย่างคักว่าน้องสาวของเลาเนี่ยถูกฆ่าแล้วก็ฝังไว้ในสวนหลังบ้านของพ่อตู้วาตานุกิอย่างแน่นอน บัดทีนี้ช่วงสิบโมงเช้าของวันเสาร์ พ่อตู้วาตานุกิเนี่ยจะต้องไปหาหมออยู่โรงพยาบาล ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงที่พ่อตู้วาตานุกิจะบ่อยู่บ้าน ทั้งหมดทั้งมวลที่เว้ามานี่โคดะตั้งใจจะให้ลุงโมริเนี่ยลอยเข้าไปในบ้านของวาตานุกิเป็นหมู่กัน เพื่อที่สิไปหาหม้องที่ฝังศพของน้องสาวเลานั่นเอง แต่ว่าการที่ลอยเข้าไปในบ้านของคนอื่นโดยบ่ได้รับอนุญาตเนี่ยมันผิดกฎหมายลุงโมริก็เลยบ่เอานำ หลังจากนั้นโคดะก็เฮ็ดทรงบ่พอใจแล้วก็ขอตัวกลับก่อน